แปดมาแล้ว
แปดเข้ามาแล้ว
แปดมาแล้ว รอรุ่นตัวที่สอง
แม่
ตัวที่สอง
เข้าบ่ได้จังจังเอาเลี้ยวออกมา มันเข้าบ่ได้
ตัวตัวแรกตัวไหนครับท่านรองครับ
แปดครับแปด
แปดตัวแรกแปดใช่ไหมครับ
ครับครับตัวแรกแปดครับ
ขอกี่งวดครับท่านรองครับผม
เพราะว่าจะขอห้างวดแหละ
ขอห้างวด
ไอ้ไอ้คนนั้นเขาบอกว่าให้เก้างวดพอนะ
โอ้
ขอเก้างวดพอนะ
อืม
พ่อนี่ขอเก้างวดนะครับ
เออ
อืมแต่ว่าท่านรองขอห้า
ครับมันคดีสำคัญเพราะแล้วก็รบก่อนด้วย ครับ
อืมครับ
ไอ้นับกันนะไอ้พอเปลี่ยนไม่เป็นเก้าพอนะเขาไอ้ว่าไม่ค่อยถือพอนะ
เป็นเก้าเลยนะพ่อเนาะ
เก้าเลยครับเก้าเลย
โอ้เก้าเลย
ครับเก้างวดครับ
ไอ้ล่มว่าเก้าพอนะ
จาก
เอาเก้างวด
ครับครับเก้ากับเก้า
จากห้าเป็นเก้านะพ่อเนาะทีนี้
จากห้าเป็นเก้า
เก้างวดนะคะ
ขอเก้างวดเลยพอนะเอาเก้ากับเก้าเลยอีพอจัดให้เลย
ถ้าได้ก็โยรถแห่มาฮอดเก้างวดแล้วโยรถแห่มาจัดให้หนักๆเลย
ถ้าได้เก้างวดรถแห่เลยบอกพ่อ
รถแห่มาจอดนี่เลย
ขอเก้างวดนะครับผมท่านรองบอกขอเก้าเลยนะครับ
ครับครับเก้างวดครับเก้างวดอีพอ
แปดตัวแรกนะครับผม
ปูทรงมีสีสันเนาะเหมือน เครื่องไหวของกินลายบ้านก็มี
ครบครบเนาะปูยา
เออส่งเพิ่น
ว่าปูยาก็มีเขาใจดีพ้นแล้ววันเนี่ย
ต้องมีสีสันเด้อปูยามือนี่สันเพิ่น
ยิ้มเปื่อยๆเลยเนาะ
อ่ายิ้มไปเปื่อยแล้ว มีสีมีสันเนี่ย
บ่อย่าว่าหาเด้อ
ห้าเก้าซะจะแม่นดิ
โอ้โหพักเลย
ใช้ย่อเลยเนี่ยนี่
คล้ายๆอยู่
หานี่ใช้ย่อเลยเนี่ยนี่
คล้ายๆอยู่คล้ายๆหาอยู่
เออ
คล้ายๆห้านี่แหละครับ
อย่าว่าเด้ออย่าว่า
ของแท้
โอ้ยคันตัวนี้
โอ้ห้า
จังไดระบาดนี่
ขอแบ่งแน่ขอแบ่งแน่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอันเด้อแล้ว
แต่ว่ากันตัวเดียวกันมันก็บ่ได้เปลืองเงิน
แมนแมนแมน
เออ
ครับ
โอ้ยอย่าว่าตัวเดียวกันเด้อบาดนี่ถูกก็จังคนละหมองอยู่นะ ถูกไปถูกมันอยู่นะบัดนี้
แม่นอยู่
โรงงานปั๊มมา
เออ
ตัวเดียวกัน
ห้าครับ แน่นอน
หาอีหลีบ่
ห้า
ครับห้าห้าครับห้าห้าห้า
ตัวใดก็ครับ
แปดห้าครับผมแปด
ห้า
ถ้าว่า
รูปปั้นก็แปดห้า
เฮ้ย
เอ้าตรงกัน
โอ้ยขนลุกเลย
อืมนะเห็นไหมครับเนี่ย
เอาขนลุกอีหลีได้อพี่น้องเบิ่งได้อพุ่นน่ะ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าออก
ครับครับครับแมนเราแมนแมนเดียวเอา
รอรุ่นกัน
รอลุ้นรอลุ้น
แปดห้าแล้วครับ
แปดห้า
ครับครับ
ช็อตต่อช็อตเลยนะครับวันนี้
ว่าได้ตัดได้พี่น้อง
ไม่ได้ตัดต่อเลย
โอ้โหนี่แต่ให้แตน
ถูกกะถูกกะถูกไผถูกมันเนาะ
ครับ
แล้วสิมาจุดตัวเดียวกันแท้
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวออกเบิดก่อนจะปากสิโจร
มันหลายอย่างนี่เอาตัวเดียว
ก็จะท้ายใกล้ๆกันจะออกมากันเลยไปท้ายใกล้
ไปได้น้ำยาตะเคียนนั่นแปดเก้า
ครับ
ได้น้ำยาตะเคียนแปดนาเก้าบอกปุ้ยมาแปด
ครับแม่ โอ้วันนี้มาเจอ เอฟ ซี ด้วยวันนี้
แต่คันซื้อมือนี่ซื้อบ่ได้
แปดห้าแล้วนะครับผม แปดห้า นี่แปดห้านะครับถ้าแปดห้าเก้านี่ เต็มคาราเบล
ชุดใหญ่
ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
รอได้พี่น้องนะรอ
ก็ได้เก้าแปด
ตัวตัวที่สามมาหรือยังครับท่านรองครับ
กำลังมาครับ ไม่เก้าก็ศูนย์ละ
ไม่เก้าก็ศูนย์
ครับ
โอ้ยมันลุ้นกัน
เป็นหก
เออ
โอ้ยไก่มันกัน
มันเป็นขาดเครื่อง
เอ้าขาดเครื่องก็ไปขาดเครื่องก็ไม่พอมันอ่ะ
ขาดเครื่องสิเป็นหกได้บาท
โอ้มันเป็นจังไหนเนาะบัดนี้เนาะ
สิว่าเสกศูนย์ค่ะบอก
ขาดเครื่องเนี่ย
ขาดเครื่องคือเลขแปดงวด
นี่นะมันเป็นปัญหาอยู่นี่ เป็นงวดที่แล้วนี่
คือพอคือบ่ให้ชัดๆแล้ว
เครื่องนี่ละนี่
จะเป็นปัญหาอย่างนี้ตลอดเลยนะฮะ
อืมงวดที่แล้วกับตัวต้องซื้อขาด
อืม
บ่ซับต้องไปเบิ่งโชคไฟโชคมันเนาะเนาะบ่เนาะคันว่าตัวขาดนี่มันสำคัญ
มันสำคัญ
มันสำคัญตัวขาด
มันสำคัญผู้ใดที่เดาเราถึกนะ
มันสิ
เดาใจเราถึกคนเถอะมีตอนนั้นแหละโอ้ว่าคนหัวลุกเลย
งวดที่แล้วก็เป็นจังซี่เด้
แม่น
คือเลขแปดคือเลขสามบ่ชัดแต่ว่า
โอ้ยมันจะเป็นแปดห้าเจ็ดบ่
ใกล้ๆมันจะลงมาที่หัวมา
งอแล้วมันสุดมันสุดอ่ะ อ่า เออ
กันกันเป็นสั้นบ่เป็นเก้ากับหกซั่นด้วย
เป็นลักษณะนี้
เออมันบ่เป็นเก้ากับหกเด้อบัด
เดี๋ยวเด้อพ่อหนูเขา
เดี๋ยวให้สุดก่อน
เดี๋ยวให้มันสุดก่อน
อ่า
บ่เก้ากับหกแล้วเป็นแบบนั้นน่ะ อืม
หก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 
เออหกบ่เก้ากับหกมันด้วยกันเป็นนั่นน่ะมันไหนบ่ยากดอกกันว่านั่นบ่เก้ากับหก
ว่าเออคล้ายๆมัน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 ไปบ่ชัด
บ่คือ
บ่ต้องมาเบิ่งใกล้ๆบ่แม่นเลข
บ่คือเลขเก้า
เอาตาเบิ่งซับเด้อตาเบิ่งซับได้ซับ
เอาจังค่อยนั่งเบิ่งดีๆนั่งเบิ่งทีละคนเอาบัดนี้
ไม่เลขสองเหรอครับ
บ่บ่เก้าบ่หก
เอาเดี๋ยวมันลุ้นกันนะครับ
เอาตาม
คิดว่า
เอาว่ากันไปตาผู้ใดดีก็ได้เท่านั้นเนาะ
ให้เขาเบิ่งเอาบ่ตี
เออตาผู้ใดดีก็ได้เท่านั้นเนาะ
อืมตัวไหนล่ะทีนี้
แมนแมน
เอา เอฟ ซี ครับ
ตีเอาว่า
เราให้แล้วล่ะ
แต่ว่า
ว่า
ซัดๆน่ะคือแปดห้าแล้วล่ะ
เราให้แท้ๆแล้วปะเนี่ยให้คักๆคือกันล่ะ
เอาซัด
คืองวดก่อนเราเราก็ให้คักๆแล้ว
ไปเบิ่งมัน
อืม
เอาจังซั่นดีกว่าเนาะมันสิบ่ได้คาดดวงกันดวงอันสุดท้ายน่ะเบิ่งไผเบิ่งมันแต่ว่าแปดห้านี่มันซัดแล้วล่ะสองตัวไปก็ซื้อไว้แล้วพ่อ
ไปเบิ่งเลยนะ
แปดห้า
เอาเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูนะครับผมว่าจะได้เป็นตัวไหน
เดี๋ยวแต่ว่าหนูขอเบิ่งตรงๆก่อน
ตัวน่ะไล่ลงมาดู
ครับ
เป็นยางว่ามาเต็ม
แปดห้าเก้าครับ
โอ้ท่านรองเห็นเป็นแปดห้าเก้า
ครับผมครับผม
โอ้ท่านรองเห็นเป็นแปดห้าเก้านะครับผม
เดี๋ยวเบิ่งบ่ได้ใส่แว่นเบิ่งแล้ว
เอาเดี๋ยวจะไปดูนะครับ
มาเบิ่งดูว่าคนไหนไป
ใส่แว่นเบิ่งดูบ่เนี่ย
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้าโอ้เอาคุณพ่อคุณพ่อเห็นเป็นตัวไหน เห็นเป็นตัวไหนครับ
แปดห้าเก้าครับ
แปดห้าเก้า
ครับ
ท่านรองก็แปดห้าเก้าเหรอครับ
ครับผมแปดห้าเก้าครับ
แปดห้าเก้าโอ้มี
แปดห้าเก้าครับ
มีแต่คนเห็นแปดห้าเก้านะครับ
ครับครับครับ
แต่ละคน
ครับ
ที่มานะครับที่มาวันนี้
ครับ
นะครับ เห็นแปดห้าเก้ากันทั้งนั้นเลยนะครับ เอาเดี๋ยวซีก่อนที่จะไปดูธูปนะครับผมให้ เอฟ ซี ดูอันนี้ก่อนนะฮะที่นางลำปู่นะฮะ
นางรำใช่
แปดห้านะครับผมนี่แปดห้าเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูธูปนะ นี่นะครับผม ก่อนที่จะไปดูธูปนี่แปดห้าเลยนะครับผมอืมชัดเจนเลย นี่นะแปดห้านะครับนี่อืมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับแปดห้านะครับ
อันยิบไปชักมาน้ำแน่เขาเจ้าบ่
เนาะผมว่าแปดห้าเก้านะอาจารย์
ราคาก็แปดหาเก่าแล้วครับ
เนาะมันคือตรงกันล่ะ นี่นะครับแปดห้าเก้านะครับผม
เตรียมเตรียมอยู่ในแปดหานี่
อืม
ตรงมากเลยนี่
ตรงมากเลยใช่ไหมครับ